สวัสดีครับ ผมโจแอลครับ ผมมีข่าวดีมาบอกพี่ๆนะครับสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ทางเสือน้อยฟาร์มเราจะเริ่มจำหน่ายไข่ไก่และไข่เป็ดออร์แกนิกแล้วนะครับ ไข่ของเรานะคะเป็นไข่สดทุกวันนะครับ พี่ๆไข่ไว้เยอะแยะตะแปะไกลมากเลยครับ ตอนนี้ไข่ดกมากครับ ไข่นะครับถ้าเราเก็บแล้วนะครับ เราจะเก็บไว้ในห้องเย็นแบบนี้เลยนะครับ รับรองสดทุกฟองนะครับ และเป็นไข่ออร์แกนิกนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ มาเยี่ยมชมฟาร์มเราได้นะครับ ฟาร์มเราเป็นฟาร์มออร์แกนิกนะครับ พี่ๆ และตัวของผมเองนะครับ ได้เดินเล่นตามอัธยาศัยเลยครับ สถานที่สะอาดกว้างขวางมากเลยนะครับ เย็นสบายใจทุกวันเลยครับ หากท่านใดสนใจนะครับ จะต้องการรับไข่ไปรับประทานนะครับ ก็สามารถติดตามได้ครับที่หน้าเฟซของเล็กเลยนะครับ เราจะโพสต์ตามอัธยาศัยเช่นกันนะครับ วันไหนมีเราก็ขายวันไหนไม่มีเราก็ไม่ขายนะครับ ครับบางวันสาวๆก็ไข่ฟองเดียวก็มีครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับ ติดตามหน้าเฟซได้เลยนะครับ นี่ครับคือสถานที่ของเรานะครับ นี่น่าอยู่ไหมล่ะครับ ตอนนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดตามหน้าเฟซของเล็กนะครับ ซื้อขายตามอัธยาศัยกันไปเลยนะครับ ราคาเป็นกันเอง ไข่ใหม่สดเสมอกันทุกวันกันไปเลย